แล้วก็สำหรับงานนะคะเที่ยวสงขลากินปลากะพง 3 น้ำค่ะ Seafood Festival ครั้งที่ 3 ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะคะที่บริเวณศาลาแปดเหลี่ยมแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ พาณิชย์จังหวัดสงขลานะคะร่วมกับหลายภาคส่วนค่ะจัดงานเที่ยวสงขลากินปลากะพง 3 น้ำนะคะครั้งที่ 3 โดยปีนี้จัดขึ้นระหว่าง 30 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ค่ะเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวในพื้นที่ ขณะที่ปีนี้นะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงจากพื้นที่เกาะยอสงขลาค่ะมีการขนปลากระพงสดๆนะคะวันละร่วมพันกิโลค่ะจากทะเลสาบสงขลามาจำหน่ายกับประชาชนในราคาสุดพิเศษ นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะที่บริเวณศาลาแปดเหลี่ยมแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะได้มีพิธีเปิดนะคะของงานเที่ยวสงขลากินปลากระพง 3 น้ำครั้งที่ 3 SongkhlaSeafood Festival ค่ะซึ่งก็มีทางด้านของนายกองเอกพุทธกฤษกงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนางสาวชัสุดาชุมแสงพาณิชย์จังหวัดสงขลานายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลานางรุ่งรัตน์ชัยจิรธิกุล ประธานสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาตัวแทนหอการค้าจังหวัดและก็ส่วนราชการภาคเอกชนเข้าร่วมอย่างคับคั่ง โดยงานนี้นะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร่วมกับจังหวัดสงขลาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ค่ะจัดขึ้น ภายใต้ชื่องานเที่ยวสงขลากินปลากระพง 3 น้ำครั้งที่ 3 SongkhlaSeafood Festival ค่ะ โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนคนสงขลารวมถึงทุกภาคส่วนมาช่วยกันนะคะในการบริโภคปลากระพงซึ่งถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสงขลาและที่สำคัญเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้จักเนื่องจากว่าที่ผ่านมานะคะปลากระพงของทะเลสาบสงขลาที่เรียกว่าปลากระพง 3 น้ำได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะเป็นสินค้า GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยในส่วนกิจกรรมภายในงานนะคะก็มีการออกร้านของร้านอาหารในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลาค่ะกว่า 50 ร้านนะคะรวมไปถึงการคัดสรรผลิตภัณฑ์นะคะที่ขึ้นชื่อในพื้นที่จังหวัดสงขลามาร่วมออกบูธกว่า 100 บูธค่ะฉะนั้นใครที่ไปงานนี้นอกจากจะได้อิ่มอร่อยกับเมนูของปลากระพงแล้วก็ยังจะได้อิ่มอร่อยกับผลิตภัณฑ์อาหารที่ขึ้นชื่อของพื้นที่จังหวัดสงขลาด้วย สำหรับในงานนี้นะคะอย่างที่บอกแล้วว่าสิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระพงนะคะจากพื้นที่ทะเลสาบสงขลาค่ะมีการขนเอาปลากระพงนะคะสดๆนะคะมาจำหน่ายภายในงานโดยได้มีการเปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่กิโลกรัมละ180 บาทจากราคาปกติที่ขายอยู่ที่220 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งใครสนใจนะคะก็สามารถไปอุดหนุนนะคะแล้วก็ เลือกซื้อปลากระพงสดๆนะคะจากกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงนะคะในทะเลสาบสงขลาได้เลย ซึ่งทางด้านของพาณิชย์จังหวัดสงขลาคุณฉัตรสุดาชุมแสงค่ะบอกว่าปีนี้เนี่ยทางสำนักงานพาณิชย์จะส่งเสริมและก็ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวและก็คนไทยได้รู้จักสัมผัสนะคะกับปลากระพง 3 น้ำที่เป็นสินค้า GI ของจังหวัดสงขลารวมถึงการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม รวมไปถึงสินค้าที่ขึ้นชื่ออีกหลากหลายชนิดด้วย ซึ่งสำหรับประชาชนนะคะใครที่มีเวลาว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ ไปได้เลยที่ศาลาแปดเหลี่ยมแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลานะคะสำหรับงานเที่ยวสงขลากินปลากระพง 3 น้ำครั้งที่ 3 ค่ะ งานจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะจนถึงประมาณ 3 ทุ่ม ก็จะมีทั้งภาคส่วนกิจกรรมบนเวที และก็การออกร้านจำหน่ายกว่า 100 บูธนะคะในงานนี้เนี่ยก็ไปอุดหนุนให้กำลังใจร้านค้าร้านอาหารต่างๆ รวมไปถึงที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าไปงานนี้เนี่ยคอนเซปต์หลักคือปลากระพง 3 น้ำทะเลสาบสงขลา มีที่เดียวในโลกนะคะสำหรับลักษณะเด่นของปลากระพงลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาก็คือที่นี่ค่ะเรามีการเลี้ยงปลากระพงมากที่สุด อยู่ที่บริเวณรอบเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ ถือเป็นแหล่งเลี้ยงปลากระชังรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเราเลย ที่สำคัญนะคะ การที่หลายภาคส่วนโดยเฉพาะภาคส่วนจังหวัดเอง ได้ผลักดันให้ปลากระพงเกาะยอขึ้นเป็นสินค้า GI นะคะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยยกระดับ แล้วก็ต่อยอดส่งเสริมผลิตภัณฑ์ทางการค้านะคะ ให้ปลากระพง 3 น้ำทะเลสาบสงขลาเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ